สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับใน Moodle นะครับ ให้สามารถสมัครสมาชิกเว็บได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปดูในส่วนของอาหน้าเว็บก่อนนะครับ ในหน้าล็อกอินว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าส่วนของหน้าตาของเว็บนะครับ Learning ที่เราได้เซตขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราลองคลิกล็อกอินนะครับ ด้านขวามือนะครับ ลองคลิกล็อกอินดู นี่ครับ ในส่วนของหน้าล็อกอินเนี่ยยังไม่มีในส่วนของสมัครสมาชิกหน้าเว็บนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตั้งค่าการสมัครสมาชิกหน้าเว็บกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ล็อกอินเข้าส่วนของแอดมินปกติเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Site Admin นะครับ จากนั้นนะครับเราไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วไปที่ไปที่ปลั๊กอินนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ดูในส่วนของ Authent นะครับ ดูในส่วนของ Authent นะครับ แล้วก็ Manage Authent ครับ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีอยู่ Email Base นะครับ Self Regist นะครับ ตรงนี้เนี่ยถูก Disable ไว้นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกนะครับเพื่อ Enable ไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่ารูปตาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกากบาทละ ไม่ได้ขึ้น slash ละนะครับ เราเลื่อนลงไปดูด้านล่างครับ ตรง Self Regist ครับ เลือกเป็น Email Base ครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟเสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าเว็บนะครับ ในฝั่งของ User กันว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ คลิก Login ครับ นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Create New Account ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ผู้ใช้ทั่วไปนะครับ นักเรียนนะครับ สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกเว็บได้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ เราก็กลับกระบวนการเดิมนะครับ ก็จะทำการยกเลิกเรียบร้อยนะครับ